ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เชิดๆ หมานๆ สมาชิกเฮา มันหมาน <laughs> เต็มจอไปเลยเจ้า กิจวัตรของเรา <laughs> แม่นหยัง ผู้เจ้าเกี่ยงหยังกัน
เราเป็นสังกะตังตัวใดบุ
<laughs> หมดธนเดชกับอาร์ตอาจจะใช้เกี่ยงหยังกันเบิ่ง ค่ะ